เป็นการรอที่ยาวมาก ได้กี่โมงเนี่ย ขอบคุณค่ะ วันนี้สั่งหมั่นโถมาด้วยนะ แน่นๆ จิ้มกับนม มาแบบร้อนๆเลยนะ ตัดกำลังแล้วนึ่ง อร่อย แน่นๆ นี่คือหม่าล่าเหมือนเดิม แต่วันนี้ option ที่สั่งเพิ่มไปก็จะมีเนื้อ มีเส้นใหญ่จีน แล้วก็อะไรอีกวะ จำไม่ได้ หนักมาก น้ำจิ้มที่เขาแถมให้ที่เลือกก็คือจะเป็นน้ำจิ้มงา แล้วซื้อน้ำจิ้มเซต้า หรือเราเรียกว่าเซเลอร์มูน ส่วนอันนี้ก็คือน้ำจิ้มงากระเทียมนะคะ ลองมากินกันเลย วันนี้นะ สั่งตั้งแต่ 11:40 สั่งเอาไว้เลยตั้งแต่เช้า แล้วก็รับหิ้วอ่ะเขาก็รับมา มาถึงเนี่ย ตอน 4 โมงหวยออกพอดี อิตานากิมัส น้ำจิ้มงา เขาก็จะมีแบบนี้หนึ่งชั้น ก็จะมีจิ้ม แล้วก็ดึงออก อันนี้ก็คือกินไม่ได้ทิ้ง เส้นจีน นี่จะเป็นเนื้อโคขุนสไลด์ สั่งกับพี่ไรเดอร์คนเดิม โอ้โห อร่อยอ่ะ น้ำจิ้มงาเจาะ จิ้มงา อร่อย